โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา ทำ ปลากระพงทอดราดน้ำปลาแบบง่ายๆกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ ทำน้ำยำก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำมะนาว หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน นี่ก็เลย ใส่หมดไปเลยนะครับขั้นประมาณสามช้อน โอเค เราก็ต้องดูมะม่วงเราด้วยนะครับ ก็โอเค ก็จะมี แนะนำวัตถุดิบอะมีมะม่วงหอมแดงพริก นี่จะเป็นขึ้นช่ายนะครับ แต่ว่าพอดีวันนี้ไม่มีก็ใช้เป็น ผักชีนะครับ แล้วก็มีถั่วกับกุ้งแห้ง โอเค จากนั้นก็น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลากับน้ำปลาสามช้อนใส่ลงไป หนึ่ง สอง สาม ก็ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลจากน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไป ใส่อยู่ช้อนหนึ่ง นี่ครับหนึ่งช้อนใส่ลงไป จากนั้นก็ คนให้เข้ากันนะครับ เราก็ทำน้ำยำมะม่วง คนให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม โอเค ครับ พริก ใส่ลงไป จะใช้มือแล้วกัน หอมแดง ผักชี มะม่วง คนให้เข้ากันนะครับ โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ได้แล้ว ง่ายๆ จากนั้นก็ ถั่วใส่ลงไป แห้งใส่ลงไป โอเค เรียบร้อย ครับ เราก็จะได้น้ำยำละ มะม่วงไว้ราด ปั๊บ โอเค ปลานี่เราก็ทอดไว้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา พอดีเป็นชิ้นใหญ่นี่มัน ทอดไปแล้ววันก่อน ก็เลยเอา ที่บ้องไว้เป็น ชิ้นๆนะครับ โอเค นี่ก็แบบง่ายๆ ตั้งนะครับ จุดตรอ ก็ ตาลปี๊บ หนึ่งช้อน น้ำปลาสองนะครับ ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆ เพื่อนๆไปลอง ทำตามกันดูนะครับ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน น้ำปลา สองช้อน แล้วก็ ละลายให้เข้ากันนะครับ เป็นเมนูง่ายๆปลากระพงทอดราดน้ำปลา เพื่อนๆก็ ไปลองทำดูกันดูนะครับ เราก็จะกวนให้มัน หนืดนิดนึง โอเคหอมน้ำปลาละ ไฟ โอเค ตักลาด นะครับ ปั๊บเข้าไป เรียบร้อย หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ปลากระพงทอดราดน้ำปลา พร้อมกับ ยำมะม่วง ไปชิมกันครับ โอเคบาย